โปรซูเปอร์ไบค์นะครับวันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น BMW R1200 GSA นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับ เป็นตัวสีหายากนะครับ ตัวนี้เป็นสี Ocean Blue นะครับ หาค่อนข้างยากกันเลยในตลาดนะครับ แล้วก็คันนี้สภาพใหม่มากนะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบเลยคู่มือบุ๊กกุญแจสำรองนะครับ คันนี้มีประวัติเข้าสู่ตลอดทุกระยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยจริงๆนะครับ อยากให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ คันนี้ใหม่มากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูของแต่งกันนะครับ คันนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือมีปี๊บศูนย์มาให้นะครับ คันนี้มีปี๊บศูนย์มาให้พร้อมแหลกนะครับ ติดสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ยางนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยคันนี้เป็น Pirelli Scorpion Tail 2 นะครับ ดอกเหลือเยอะๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ โอเค ถัดมาที่ด้านหน้านะครับ คันนี้มาพร้อมกับ crash bar นะครับ คันนี้มีครบเลยนะครับ ทั้ง crash bar บน crash bar ล่างของศูนย์ BMW นะครับ รวมถึงสปอตไลท์ก็เป็นของศูนย์เหมือนกันนะครับ การหม้อน้ำคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นของ BMW เหมือนกัน คันนี้ใช้ของแต่งค่อนข้างดีนะครับ ทั้งคันเลย การ์ดไฟหน้านะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ถัดมาที่ด้านบนนะครับ ก็จะเจอกับตัวยกแฮนด์ตัวนี้นะครับ ช่วยในการขับขี่สบายมากขึ้นนะครับ แฮนด์เข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น เดินทางไกลไม่มีเหนื่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตีนเป็ดรองขาตั้ง ใหม่มากจริงนะครับ อยากให้ดูถังนิดนึงนะครับ ใหม่มาก แทบไม่มีรอยขนแมวอะไรเลยนะครับสำหรับคันนี้เจ้าของเก่าใช้รักษาดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นตัว Keyless แล้วนะครับ มาพร้อมกับ Quickshifter เรียบร้อยนะครับ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ วิ่งมาแล้ว 29,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับ เสียงเครื่องเดินเงียบมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ ใครสนใจอยากให้ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ก็ราคานะครับคันนี้เราตั้งไว้ที่ 699,000 บาทนะครับเครดิตดีเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เยอะเลยใช้เงินดาวน์รถนิดเดียวนะครับ ใครมีประวัติติดประวัติอะไรยังไงโทรมาคุยกันได้นะครับเรามีทางออกให้สำหรับทุกเคสนะครับ สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือจะเป็น ID Line หรือทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของทางร้านก็ได้เหมือนกันนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ